พ่อสมหวังด้านนี้ครับ ครับ ประเพณีการเปลี่ยนผ้าคาดเอวนะครับ หรือว่าผ้าประคตนะครับ แล้วก็คล้องพวงมาลัยพระประชาชนบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ทางท่านนายอำเภอคนปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ทำหน้าที่แทนพี่น้องที่มาร่วมในพิธีนะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งผ้าผืนนี้นะครับ ก็ทราบว่าได้รับการถวายนะครับ จากทางพัฒนาการอำเภอสหัสขันธ์นะครับ เป็นผ้าไหมแพรบาย เป็นผ้าคาดเอว โดยกลุ่มโอท็อปคนอาสานะครับ ทีมงานตำบลสหัสขันธ์นะครับ บ้านสิงห์สะอาดนะครับ ครับ ท่านนายอำเภอเปลี่ยนผ้าคาดเอวแล้วก็คล้องมาลัยพระประชาชนบาลนะครับ จากนั้นท่านนายอำเภอก็จะมายืนประจำจุดนะครับ ที่ด้านหน้า แล้วก็รับธูปนะครับ ไปปักที่เครื่องถวายนะครับ อยู่ที่ต่อหน้านะครับผม พนักงานนะครับ ครับ ท่านนายอำเภอก็จะรับธูปจากพนักงานของเรานะครับ ไปปักที่ด้านหน้านะครับ ที่เครื่องบรรณาการนะครับ ผลไม้ต่างๆ สัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อสื่อถึงดวงวิญญาณชาชนบาลนะ เจ้าเมืองสันสขันธ์ ซึ่งตามประวัติก็มีอยู่ที่ห้าองค์ด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นนายอำเภอเกษตรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญศาสนพิธีกรนะครับ ได้นำกล่าวถวายเครื่องสักการะนะครับ ท่านนายอำเภอก็จะถือนะครับ เครื่องสักการะนะครับผม เชิญพ่อ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, brahmā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Sādhu. Okāsa. ข้าแต่พระศรีทวีพิฐ วรพิสิฐสุทธรัตนาธิคุณ อดุลยเทพ มหิทธิเบศรรามาธิบดี ศรีบรมปรเมศวร วรเสด็จวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ ทิพยอมรนิเวศสุนทรารักษ์ สัปตพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะประกอบพิธีขยายบูชา สักการะพระประชาชนบาล ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญเทพไทยเทวราชสุราริศผู้สิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสกาลัย เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทพเทวันสังกานิเวศผู้เรืองฤทธิ์ผู้มีกมลสมาธิจิตอันสงบสงัด ตั้งอยู่ในเบญจเวรวิรัตเป็นสัตบุรุษผู้มีพระรัตนตรัยประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัยห่างไกลอุบัติววิบัติเหตุสิงสถิตอยู่ในทิพยนิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหานภากาศ เบื้องล่างทั่วราชอาณาจักรนี้ และอาณาจักรอื่นผู้มีดวงหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวนขวายในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญ เทพทั่วทิพยสถานดังกล่าวมาแล้วนั้น ขออัญเชิญ ได้เสด็จมาพร้อมกันณที่บริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขออัญเชิญ ได้หลั่งเดชานุภาพ ลงในกิจพิธีนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จผลขอได้ดลบันดาลประทานพร แด่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและขออัญเชิญเทพ ประชาชนะปาลังได้เสด็จมารับเครื่อง กิยาโภชนาหารและเครื่องสักการะในบัดนี้ ขออนุญาตกล่าวนำทุกท่านเปล่งวาจาว่าตามณบัดนี้ นะโมเม
นะโมเม
สัพพเทวานัง
สัพพเทวานัง
พระประชาชนะปารัง
พระประชาชนะปานัง
สักการัง
สักการัง
วันทนังสาธุ
วันทนังสาธุ
พหุชนะปาโล
พหุชนะปาโล
มหาวีโร
มหาวีโร
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
มหิทธิกาจะ
มหิทธิกาจะ
มหาเทวานัง
มหาเทวานัง
สัพพทุกขัง
สัพพทุกขัง
สเมตตารัง
สเมตตา
สันติทัง
สันติ
สุขตังคัจฉาติ ข้าแต่พระประชาชนบาล ซึ่งเป็นผู้เป็นอดีตเจ้าเมืองสหัสขันธ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีท่านนายอำเภอสหัสขันธ์เป็นประธาน ขอถวายสักการะบูชา ด้วยเครื่องสักการะนี้ ขอการบูชา สักการะของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ปวงข้าทั้งหลายขอความเจริญจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าทั้งหลายสาธุสาธุสาธุ
ในลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอสัสขันธ์ถวายเครื่องสักการะนะครับที่หน้า อนุสาวรีย์พระประชาชนบาลครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ หลังจากที่ท่านนายอำเภอได้ถวายเครื่องสักการะแล้วก็เรียนเชิญท่านเข้าประจำที่นั่งเลยนะครับผมพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติดังในนามต่อไปนี้นะครับผม ต่อมาครับ ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านสมเกียรติเต่งมงคลครับอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่าน จันทวัฒน์ภูแก้วครับผม พร้อมกับทีมงานครับ เรียนเชิญท่านผอ.กลุ่มงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่าน ศักรินทร์ทิพย์โยธาครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับท่านอุทัยสิงห์ทองครับผม เรียนเชิญท่านพยูงทองคำครับรองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่ การประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต2ครับ ท่านมาแล้วก็เรียนเชิญท่านนั่งที่เต็นท์อำนวยการเลยนะครับ เรียนเชิญคุณแม่วัชรี สวัสดีครับผม คุณแม่มงคล คุณแม่วัชรีมงคลศรีสวัสดิ์ครับขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท้องถิ่นอำเภอสะขันครับคุณสวัสดีจันดี ประมงอำเภอสะขันคุณกฤษณาโถมีทองครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญสรรพากรอำเภอสะขันคุณอรพินพลกุล พัฒนาการอำเภอครับคุณสุภวรรณพงษ์รุ่งกุลครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขำนายแพทย์สุยันดวงพิมาย รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุบลนายแพทย์ทรงเกียรติพิเศษครับผม เรียนเชิญผู้อำนวยการสปรระดับอำเภอสังขำนางสาวประเสริฐบุญมีเกษตรอำเภอสังขำนางจืดสุภ ผลครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสังขำครับพันตำรวจแมนสิริฉาย อำเภออาวุโสครับนายนพดลรักบัวครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอครับคุณสง่าเพียรไพบูลย์ครับ ครับในลำดับต่อไปครับจะเป็นส่วนของท่านนายก เทศมนตรีตำบลโนนศิลาพบกับท่านกำนันตำบลโนนศิลาครับ ท่านอำเภอโทสารจันทร์กับท่านกำนันราชันคุณาประกอบครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนิคม ท่านวิญโยขันหง กำนันตำบลนิคมครับท่านพิเชษฐ์ปีกิจครับ ตำบลโนนแก้งครับท่านนายกเทพพรขันพัฒน์ท่านกำนันปัญญาสังคมครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสังขำท่านธวัชชัยบุญธานันท์ ท่านกำนันประยงขำตาครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือครับท่านประมวลศรีลาแก้ว รักษาการกำนันนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์ศรีครับท่านชำนาญชาญณรงค์ กำนันตำบลโพธิ์ศรีคุณสารแก้วรัตนาครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวังหนองทองครับท่าน ว่าที่นายกนะครับแล้วก็ท่านกำนัน ท่านสกรโพธิ์ศรีท่านครับ